สวัสดีครับ ผมนายนวพลรัตนพลทีนะครับ เป็นตัวแทนกลุ่มตั้งใจพัฒนานะครับ จะมาบอกความก้าวหน้านะครับของสัปดาห์ที่ห้านะครับ ในกิจกรรมกลุ่ม QCC นะครับ ในหัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ในแผนที่กำหนดไว้นะครับหนึ่งนะครับ สมาชิกแต่ละคนนะครับหาคำศัพท์มาห้าคำในทุกๆวันนะครับ และสองสมาชิกทุกคนหัดท่องและเขียนคำศัพท์ทั้งหมดสามสมาชิกทุกคนทดสอบโดยการจับฉลากสามคำนะครับ ให้อ่านและแปลความหมายในทุกๆวันนะครับ ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ ก็จะมีวันที่สิบหกสมาชิกนะครับ ไม่มาทำกิจกรรมนะครับ และทำการทดสอบนะครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดสมาชิกก็ไม่ได้มาทำกิจกรรมนะครับ วันที่สิบแปดนะครับ สมาชิกไม่ได้มาทำการทดสอบเนื่องจาก ทำงานรายวิชาอื่นนะครับ ในวันที่สิบเก้าสมาชิกมาทำกิจกรรมและทำการทดสอบ วันที่ยี่สิบสมาชิกบางคนไม่ได้มาทำการทดสอบเนื่องจากบางคนป่วยครับ นี่ก็จะเป็น check sheet ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ และนี่ก็จะเป็นคะแนนกลุ่มตั้งใจพัฒนาครับ ตั้งแต่ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่ห้านะครับ ใน ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นคะแนนนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่ห้านะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นกราฟฮิสโตแกรมนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงห้าเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นแผนผังก้างปลานะครับ ในปัญหาก็คือการไม่มาทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนนะครับ ไม่สบายนะครับ มีเรียนไม่ตรงกันนะครับ พักผ่อนน้อยนะครับ method นะครับ เลิกเรียนนะครับ ช้านะครับ เลิกเรียนดึกนะครับ ทำงานวิชาอื่น ทำงานเขียนแบบบ้าง ทำสไลด์วิชาเตรียมโครงงานนะครับ Environment นะครับ ฝนตกนะครับ สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับ จึงไม่สามารถมาทำกิจกรรม QCC ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปนะครับ ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ เมื่อพิจารณาจาก check sheet พบว่านะครับสมาชิกมาทำกิจกรรมนะครับ แต่ในบางวันมาไม่ครบ เนื่องจากสมาชิกมีงานหลายวิชาที่ต้องทำนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ งานเกี่ยวกับวิชาการนะครับ เตรียมโครงงานนะครับ และงานเขียนแบบทำให้ไม่มีเวลามาทำงาน ทำกิจกรรม หรือบางคนอาจจะป่วยเนื่องจากพักผ่อน น้อยติดต่อกันมาหลายวันครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ